คุณแม่คือมีเรื่องที่จะบอกนะคะ คือว่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกแบรนด์ที่ติดต่อมา เยอะมากนะคะ ที่จะให้แต่งเป็นโรเซ่ รีวิวหรือ ไลฟ์สดนะคะดิฉันขอไม่รับนะคะ เพราะว่าไม่อยากเอาชื่อน้องไปหากินนะคะ ถ้าจะจ้างจ้างในนามม้าม่วงค่ะ แต่งตัวอะไรก็ feel ม้าม่วงไปนะคะคุณแม่ ไม่เอาว่าให้แต่งตัวเป็นโรเซ่ ให้ใส่ชุดเหมือนน้อง ให้ใส่ชุดเหมือนวันตอนวันคอนเสิร์ต ไม่เอานะคะ ไม่รับค่ะ กราบขอบพระคุณจริง ๆ ค่ะ ที่เอ็นดูหนู แต่ ทำไม่ได้ค่ะแต่มันทำไม่ได้จริง ๆ ค่ะคุณแม่ นะคะเราทำเพื่อเอาสนุกทำเพื่อเราเป็นแฟนคลับ เราไม่ได้เอาไปทำเป็นเชิงพาณิชย์ นะคะ คุณแม่ หนูกราบขอบพระคุณ จริง